ก็ สวัสดีปีใหม่พี่ด้วยนะครับ ปีใหม่นี้ก็ขอให้พี่ชายมีสุขภาพแข็งแรง นะครับ มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ เอ่อหน้าที่การงานแล้วพี่ก็คงจะประสบความสำเร็จหมดแล้ววันนี้ก็ถือว่าจะเป็น ลำโพงลมใสให้น้องๆ ในการที่จะขับเคลื่อนงานทั้งหมดนะครับ ก็ ในส่วนจังหวัดเนี่ยพี่เอ็กซ์ก็ถือเป็นเป็นคนหนึ่งที่เป็นหลักในการพัฒนาจังหวัดชุมพร ก็ปีใหม่นี้ก็พี่สุขภาพแข็งแรงครับมีความสุขมากๆนะครับโชคดีก็ปีนี้พี่ได้ เอ่อกล่าวสวัสดีปีใหม่ประชาชนนิดนึง นะครับ อย่างน้อยก็ทุกคนก็คิดถึงแล้วก็ เอ่อได้เห็นผลงานของพี่ที่ผ่านมาเนี่ย เยอะผลงานที่ทำให้ชุมพรมีการพัฒนาก้าวหน้า เป็นที่ประจักษ์หลายโครงการชุมพรเปลี่ยนไป นะครับ แล้วล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นโครงการใหญ่ที่จะเข้ามาคือแลนด์บริดจ์ที่เราทำกันมา ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ยกร่างมีรับความเห็นจากพี่น้องประชาชน
อำนาจของพระศรีรัตนตรัย
ครับ
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกจะโปรดดลบันดาลประทานพร ให้ น้องต้อน้องสุรินทร์ มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงโรคภัยไข้ป่วยอย่าได้เป็น และคิดสิ่งใดขอสมปรารถนาทุกประการตลอดปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ